ให้ใจของเราผ่องใส พองโตขึ้น ให้เรานึกถึงผู้ที่มีพระคุณ ที่ลาลับจากโลกนี้ไป ให้ท่านเหล่านั้นได้รับส่วนบุญส่วนกุศล ที่ทุกท่านได้ตั้งใจทำทานในครั้งนี้ เราก็นึกส่งจิตของเรา ให้กับผู้ที่มีพระคุณ ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอา บรรพบุรุษของเรา ท่านอยู่ แห่งหนตำบลใด ก็ให้ได้มารับส่วนบุญส่วนกุศล เราก็นึกแผ่เมตตาจิตให้กับลุกขเทวาอากาศเทวา ภูมิเทวา ที่สิงสถิตตามโขดหิน อากาศ ต้นไม้บ้านเรือน ให้ได้มารับส่วนบุญส่วนกุศล การอภิบาลปกป้องคุ้มครองรักษาให้คุณโยมหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยมีสุขภาพพลามัยที่สมบูรณ์ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา อันหนึ่งเมื่อเจริญสมาธิปฏิบัติธรรมก็ขอให้เข้าถึงดวงธรรมภายในได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านทุกประการเทอญ ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับญาติของเรานะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีอายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีอายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีเรสเนจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
ตนาตยา
นุภาเวนะรัตนาตยเทชะสาธุคโรกพยาเวราโสกาสาตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอเสสโตชยเสติธนังลาอังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังพุทธิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวเศรษฐีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
ยันโต
โพธิยาโมเลสักยานังนันทิวันตโนเอวังตวังวิจโยโหหิตยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปะโตปโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุติตังสุขโนสุโมโห โตจะสุเยทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินังปทากินานิกัตวานาลพันตันเท ปาทาคิเน
ปฏิสังขายโยนิโส
ปิณฑปาตังปฏิเสวามิเนวัทวายนะมัทายนะมันตนายนะวิภูสนายะ ยาวะเทวะอิมัสสกายสัทธิติยายาปนายวิหิงสุภรติยาพรหมจริยานุภหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังกามินวันจะเวทนังนอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัจตาจะภาสุวิหารโรจาติ